สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆเข้ามา ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตอัปเดตหน่อยนะครับ ไม่ได้อัปเดตรถนานเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ติดภารกิจนิดนึงนะฮะนะก็ปลีกตัวไป 2-3 วันนะไม่ได้วิ่งหารถ แล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกว่ารถหายากมากครับผมนะฮะแล้วก็ถ้ารถมันเริ่มหายากราคารถจะต้องมีการดีดสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับนะฮะผมบอกแล้วนะครับว่าไม่แน่ไม่นอนนะครับรถแต่ละปีนะฮะไม่เหมือนกันเลยนะครับนะฮะ ก็นะครับผมนะฮะมาดูตั้งแต่รถที่ขายไปนะครับ แจ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะว่าผมไม่แจ้งนะครับผมที่ขายไปล่าสุดจะมี Toyota Altis นะฮะ CG ขายไปแล้วนะครับ ส่งมอบลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Honda City ส่งมอบลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มี Vigo 4 Wheel นะฮะอันนั้นพ่อค้ามาขอแบ่งไปนะฮะเขามีลูกค้านะครับ ขายไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกในคันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนิสสัน Mix M สีขาวอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ขายไปช่วงนี้ก็ พยายามค้นหาอยู่นะครับ หารถอยู่นะครับ ก็ตามสายตามเซลล์อยู่นะครับ ก็ไม่จบสักคันนะครับนะฮะพอรถก็ลูกค้าเนื่องด้วยนะลูกค้าก็จะผ่านยากนะฮะในเกณฑ์ลูกค้าผ่านไฟแนนซ์ค่อนข้างยากนะฮะ พอไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะฮะรถเก่าเขาก็ไม่สามารถที่จะปล่อยได้ เพราะเขาจะต้องใช้รถก่อนนะครับผมนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันมีขึ้นมีลงเดี๋ยวมีรถเยอะช่วงเข้าก็จะเข้านะครับนะฮะก็พยายามหาอยู่สตาร์ด้าโฟนะฮะ4ประตูตัวนั้นก็ เก็บสีอยู่ช่างมีเวลาว่างแค่วันอาทิตย์นะฮะแกเป็นช่างอู่ช่างศูนย์นะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมารีวิวดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก็มาดูตั้งแต่เริ่มคันนี้รถพี่เอนะครับ Toyota Hilux นะฮะ D4D นะครับนะฮะคันนี้ก็ รถสีสันเดิมบาง แต่ก็จะมีซีดริ้วรอยเยอะนิดหนึ่งนะฮะคันนี้ยางดีภายในสวยนะครับผมนะฮะ 89,000 บาทนะฮะติดต่อพี่ได้เลยนะครับ เล่มพร้อมภาษีไม่ขาดนะครับ แล้วก็คันด้านหลังนะฮะ ตัว TFR นะครับ 79,000 Power ภาษีขาด 2 ปีนะครับนะฮะพวงมาลัย Power Air เย็นนะครับ TFR ปี 35 นะครับผมนะฮะ ถ้าหาอยู่ก็ มาลองดูได้นะครับในการสภาพของตัวรถนะครับมาลองขับลองขี่ได้นะครับ แล้วมาคันนี้นะครับ 4 wheel นะฮะ 4 wheel ตอนนี้หนึ่งเดียวที่อยู่เต็นท์นะฮะเหลือคันนี้คันเดียวเท่านั้นเองนะฮะ Strada 4 wheel นะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวผม จะอัปเดตนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมกะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ก็คือผมมี roll bar อยู่ด้านหลังนะฮะก็คือเป็น roll bar ที่เขา ขึ้นรูปสวยนะอันนี้เป็นน่าจะเป็นงานสร้างมือของเจ้าของรถนะฮะก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ที่เป็นยาวมาเหมือนกันนะครับตรงรุ่น Strada เลยนะครับสวยๆนะเดี๋ยวเอามาติดตั้งแล้วก็จะอัปเดตเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับส่วนล้อแม็กนะครับผมจะ ทำโทนใหม่นะครับไม่เอาสีดำผมจะทำเป็นสีบอลนะครับสำหรับคันนี้ก็คือทำสีล้อมันใหม่เป็นสีบอลเงิน roll bar เปลี่ยนตัวที่ผมเก็บไว้ด้านหลังนะครับเป็น Strada เลยนะครับเดี๋ยวมาใส่นะครับนะเดี๋ยวมาใส่แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมยังไงรอติดตามชมได้คันนี้นะครับนะฮะ ส่วนราคาก็อยู่ที่ 209,000 บาทนะฮะ 209,000 บาทนะครับผมฟรีจัดส่งทั่วไทยฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะฮะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจจริงๆนะโทรมาถามผมถ้าไม่อยากได้ยางตัวนี้มันจะปีเก่าหน่อยแต่ยางมันดีนะครับนะฮะแม็กกี้ทอมสันนะหาในไทยแทบไม่มีนะมีก็คือแพงมากเส้นละประมาณ10,000 กว่าบาท เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจจริงโทรมาถามผมได้นะครับนะฮะคันนี้นะครับอยู่ที่ 209,000 บาทเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางใหม่ให้4 เส้นนะครับเดี๋ยวผมหายางก่อนขอเป็นยางแบรนด์ไทยแบรนด์จีนนี่แหละนะครับผมนะฮะแต่เป็นยางใหม่นะเราก็จะใช้สบายใจมากกว่านี้ก็คือปีใหม่นะครับนะฮะเป็นยางไซส์เดิมนะครับนะฮะ ก็ โทรมาคุยกันได้ถ้าสนใจจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ 209,000 นะฮะเดี๋ยวฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ 5 ยางฟรีจัดส่งให้ทั่วไทยแล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่4 เส้นนะฮะแต่ถ้าเอายางนี้มาคุยราคากับผมได้นะครับแต่ถ้าเอายางใหม่ก็อยู่ในราคานั้นเลยนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับเล่มพร้อมภาษีไม่ขาดนะครับวิศวะลงเล่มยกสูงเรียบร้อยครับรอเครื่องแรงๆนะฮะคันนี้เอาใช้งาน 4 wheel ปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะมาแล้วนะครับนะฮะ ไม่พลาดนะครับก็คือ ผมบอกลูกค้าคันนี้นะครับจริงๆลูกค้าจองแล้วนะครับแต่รอเล่มไม่ได้เพราะว่ามันเล่ม1 เดือนจริงๆนะฮะก็เล่มมาแล้วเมื่อวานนี้นะครับครบ1 เดือนที่ผมเอารถมาพอดีคันนี้ก็ผมได้รถมาประมาณวันที่10 กว่านะครับประมาณ9ที่10นี่แหละก็มีเลทนิดๆนะฮะก็เล่มเอกสารมาแล้วเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ชมนะฮะสำหรับคันนี้ยังไม่เคยพารีวิวแบบละเอียดนะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยถ้าหารถตู้ใช้งานคันนี้ เป็นรถ เจ้าของเดิมเป็นรถของโรงเบียร์นะครับก็คือ ขอนแก่นเบเวอรี่นั่นเองนะครับนะฮะเราก็ไปยื่นประมูลมาเพราะว่า พนักงานในนั้นเขานะครับ ให้พนักงานไปยื่นประมูลก็เป็นเพื่อนกันก็ได้มาคันนี้ก็คือสภาพคือดีนะครับต้องบอกว่าดีขับขี่ดีช่วงล่างดี body สวยๆบางๆนะครับ body บางๆคันนี้นะครับ บางๆดูง่ายนะครับล้อเป็นเบิกใหม่แต่ยางจะเป็นยางติดรถนะครับผมนะฮะภายในก็ ค่อนข้างเดิมๆนะครับไม่มี VIP นะครับต้องบอกว่า มันเป็นรถเดิมไม่ใช่รถนำเที่ยวไม่ใช่รถล่องนะฮะไม่ใช่รถรับจ้างนะฮะเป็นรถใช้งานบริษัทเท่านั้นเองบริษัทเขาก็ใช้แค่วิ่งจากท่าพระไปที่ ตัวเมืองเพื่อเสียสรรพากรของการที่จะผลิตเบียร์นะฮะก็ประมาณนี้คันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะฮะส่วนราคาก็รอชมฟิล์มติดให้ไหมภายในทำความสะอาดให้เยอะแยะอยู่นะครับผมสำหรับคันนี้เดี๋ยวรอชมกันนะฮะส่วนคันนี้ก็อยู่ที่ 109,000 นะฮะปี 45 ตัว G นะครับสีสันสวยนะครับติดต่อพี่เอได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ไทเกอร์คันนี้นะครับผมนะก็จะมีล้อแม็กแต่งหน่อยนะครับผมนะทรงก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับคันนี้ 109,000 บาทนะฮะอีกคันหนึ่งแกน่าจะทำสีเสร็จแล้วเป็นตัว G เหมือนกันนะฮะก็รอชมสภาพอีกทีหนึ่งได้นะครับ มาคันนี้นะครับคันนี้นะฮะ ช่วยอีกแล้วรถช่วยเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะก็คือรู้จักกันกับพ่อแกนะครับที่แก อยากให้ช่วยประมูลให้จริงๆผมไม่อยากประมูลโดยเฉพาะการที่ไม่เห็นรถนะครับผมนะฮะ เราไม่ได้ลองขับลองไล่ด้วยนะครับก็จะยุ่งยากนี่ภายในก็จะประมาณนี้ยังไม่ประกอบ ชุดนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานทำแอร์ระบบแอร์นะครับผมนะฮะ ทำแอร์เย็นแล้วนะครับ body รถถือว่าสวยนะฮะ body ถือว่าบางแชสซีดีนะครับไม่มีผุนะครับเป็นตอนเดียวนะครับ power เป็นดากอนนะครับผมนะฮะบางๆนะฮะปี4 4 5 4 4 4 5นะครับเป็นตัวสุดท้ายนี่จะมีแก้ม ไลท์นิดนึงตรงนี้แถวนี้นะครับที่เคยเก็บนะฮะฝั่งนู้นเดิมนะฮะร่องสังเกตจะเป็นร่อง ลึกนะฮะตัวนั้นจะลึกตัวนี้จะตื้นเพจเดิมนะครับไม่ยับนะครับพวงมาลัย power air <laughs> ทำระบบใหม่นะครับ power เปลี่ยนใหม่นี่นะฮะโอ้เปลี่ยนเยอะมากนะฮะ ก็คันนี้ นะฮะก็ได้เดิมดีอยู่นะฮะ ถ้าหาอยู่นะฮะถ้าไม่รังเกียจรถประมูลนะครับหรือว่าเป็นรถ บริษัทไทยน้ำทิพย์นะครับสีแดงจำง่ายก็คือรถไทยน้ำทิพย์ก็คือรถ ผลิต รถวิ่งงานของตัว โรงโค้กนะฮะที่เขาผลิตโค้กนะครับ นะ คันนี้ก็ ยางดีอยู่เบรกมือใช้ได้แอร์เย็นพวงมาลัย power นะภาษีเขาแจ้งจอดนะต้องไปจดใหม่นะครับรถพวกนี้การที่จะเข้าขายนะครับจะแจ้งจอดไว้ก่อนแล้วก็ทำการประมูลขายแล้วก็ เราก็นำเอกสารที่เขาให้มาเนี่ยไปจดทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับผมนะฮะ อันนี้ ขับขี่ได้ช่วงล่างดีนะครับนะฮะก็ราคาเดี๋ยวดูขอล้างทำความสะอาดไล่รายละเอียดก่อนค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับนะแต่ตอนเดียวก็ หายากอยู่พอสมควรนะครับนะ หาอยู่ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับตอนเดียว ดากอนพาวเวอร์นะครับผมนะเนี่ย บริษัทเขาเลยนะครับ ไทยน้ำทิพย์นะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับขออัปเดตให้ดูคร่าวๆว่าตอนนี้เรามีรถแค่นี้นะครับการที่ท่านจะเดินทาง ถามผมก่อนนะครับว่ามีคันนี้ขายหรือยังจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าช่วงนี้รถมีแต่ขายออกไม่มีรถเข้านะครับก็พยายามหาอยู่ก็รอจังหวะนิดนึงนะฮะก็ประมาณนี้ นะฮะก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0982744279 0982744279 ID Line 0944754441 นะครับอยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองก็ มาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ